สวัสดีจ้า <laughs> ไปซื้อของมาก็เลยสิมาจัดใส่ตู้เอามาทำไมโอเว่นมาซอยแม่
Sweaty cup. Getting your dog out of the kitchen.
<laughs> อันนี้ผักสลัด
Ugh.
ผักสลัด มาสิบ่เฮ็ดคลิปกะโอ้ยเฮ็ดซะหน่อย เอา
Oh, oh jeez. How'd you get in here?
เอามาสิมาซอยแนวใดนี่นั่นนี่เอาโอเว่น go put down go put down please.
I'm trying to get the dog out.
Yeah, no, you need to help me put that down, okay?
Get out!
ขี้ดื้อจะเล่นกันเด็กน้อยเล่นกันอย่าซ่าเด้อจ้า อันนี้โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตพ่อบ้านกับโอเว่น
Get out!
เต้าหู้จ้า เต้าหู้ เอามาไว้แต่เฮ็ดแนวกิน <laughs> เอามาไว้แต่เฮ็ดแนวกิน ขนมน้องโอเว่นจ้า บักลาบักกระไดโอ้ยวุ่นวายเนาะ
Get out! Whoa!
วุ่นวายขนาดเลย ขนมปังจ้า ขนมปังอันแบบอย่างนี้ฮอทดอกจ้าใส่ไว้กินกับฮอทดอก
Get out of here!
ขนมปังอีกแล้วจ้าขนมปังแถวนะคะ อันนี้ไว้ถ้า toast ค่ะถ้าถ้าปิ้ง
Yeah, you're coming with me. Eh, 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 eh. No, he's coming after the food.
ขนมปังอีกแล้วนะคะนี่เขาเอิ้นว่าสกอนนะคะ โอ้ย
<laughs> Get out!
อันนี้เขาเอิ้นสกอนนะคะ สกอนแอนสิจัดตู้เย็นบ่เก่งซ้ำพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านสิเก่งกว่า ขนมปังอีกแล้วนะคะ ขนมปังน้องโอเว่นขนมปังพ่อบ้าน
Get out!
อันนี้เนื้อที่เข้าเจ้ามักนะคะพ่อบ้านกับน้องโอเว่นแม่นบ่แม่นบัลล่าซื้อกาแฟจ้ะกาแฟนะคะ กาแฟสดนะคะ กาแฟสด
These.
กาแฟสดเอาไว้นี่
Um.
อีหยังนะให้เข้าเจ้ามึงนะไปเฝ้าไปเฝ้า อันนี้ยังอีหยังนี่โอเว่นไม่ยังนี่อันนี้ก็
My macaroni.
มักกะโรนีของน้องโอเว่นนะคะ เอาไว้นี่สักก้อนเดี๋ยวนี้ไว้จะจัดใส่ตู้ให้องุ่นจ้ายังบ่ทันได้ล้างดอกสิกินในเมืองหวานอืมวาซาบิจ้าสิเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นนึกบ่ออกอยู่สิเฮ็ดอีหยังเอาเอาเอาอันนี้อีหยังอันนี้ชิปจ้ะชิป <laughs> ชิป <laughs> ข้าวโพด
Get out!
sausage จ้ะมีน้องมันถาม sausage เป็นยังไงเป็นยังสี่นะคะเนี่ยนะคะซอส sausage ของอันของอันโอลิเวอร์นะคะเพิ่นเป็นเชฟนะคะเนี่ยเชฟของอ่าประเทศอังกฤษ แต่ว่าเพิ่นอยู่แคนาดามั้งแอนคิดว่านะ นะคะ sausage ฮอทดอกค่ะ ฮอทดอก เห็นไปซื้อเบคอนพระเจ้าหั่นมานะคะนี่ค่ะเบคอน เอามาไว้ทับ ถ้าพับถ้ายังก็ว่ากันไปจ้ะ เบคอนเบคอนหั่น หมูสามสั้นละจ้ะ sausage อีกแล้วจ้า sausage อีกแล้วนะคะ มี sausage สบายดีป่ะจ้าลืมถาม <laughs> ในครัวพวกแอนมันบ่สวยงามบันไดขออภัยนะจ้ะนางเฮ็ดจังซี่ล่ะ แอนมักนางตัง sausage นะคะ วันนี้ซื้อ sausage คุณน่ะ อันนี้อันหยัง อ๋ออันนี้อาหารน้องโอเว่นเป็นนันเบอร์เกอร์เป็นเป็นเป็นแผ่นเบอร์เกอร์ค่ะ
Eh.
นะคะ เอาเอาเอา บอเด้บอเด้บอเด้โอเว่น
Yeah.
อันนี้เป็นทูน่าค่ะ
How'd you get in here?
<laughs> เป็นทูน่าเป็นกระดาษค่ะ กระดาษห่อทูน่า นะคะ
What?
แล้วก็ อันนี้เป็นเอียง เป็น lobster เขาจะเอาห่อใส่กระดาษไว้นะคะ แล้วก็ เอียงอีกนี่ อันนี้กุ้งเสียบไม้นะคะ กุ้งเสียบไม้ แล้วก็อันนี้มันเอียง อันนี้เป็น lamb ค่ะ lamb มันเป็นอีหยังจ้ะ แกะบ่เนื้อแกะ lamb <laughs> แอนกระจัดบ่ดีดอกเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นเกิดสีมากพ่อบ้านแอนมาอยู่จ้ะพ่อบ้านแอนเพิ่นมาส่ง แล้วเพิ่นก็ออกไปตกปลานะ เพราะว่ามันใกล้สิหมดฤดูแล้วเพิ่นก็เลย ต้องฟ้าว อันนี้ไข่ไก่นะคะ มีโอเมก้าทรีเนี่ยเห็นป่ะจ้ะไข่ไก่มีโอเมก้าทรีนะคะ เป็นสีนี่สีสีไข่ก็สีขาวนะคะ แอนก็ยังหาคำตอบว่าได้เป็นอย่างคือมีสีขาวสีสีน้ำตาล ลองไปเช็คในอินเทอร์เน็ตบ้างจ้ะ <laughs> บอกง่ายเนาะคุณนะแพ็คเก่ากันยังเหลืออยู่นะคะซื้อมาเพิ่มอีก นะคะ นะคะจะบอกให้ อันนี้กับนมโยเกิร์ตเก่าของน้องโอเว่นไอ้ยแม่นอันนี้ของพ่อบ้าน บักลาอยู่ข้างนอกนั่นล่ะลูกก็ต้องเข้ามาหามัมมี่ดอก นะคะ นี่ก็ไข่เก่าไข่ใหม่ เราเอาของใหม่เข้าไปก่อนนะคะ ไอ้ โอเว่นโอเว่นเอาโยเกิร์ตให้มัมมี่ด้วยลูก
What?
นั่นน่ะโยเกิร์ตนะ
What?
Come here please น่ะ
Oh.
Thanks.
Welcome. Bugs, get out!
ลนค่ะลนขออภัยค่ะวุ่นวายนะอุ้ย พ่อบ้านซื้อ spring roll มานะคะพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าลองกินเมืองว่าสั้น อันนี้ แช่แข็งนะคะต้องเอาไปใส่ห้องแช่แข็งอีกห้องนึง อันนี้ก็เป็นขนมน้องโอเว่นนะคะ เป็น rice rice crispy ว่าติ crispy rice crispy นะคะ เป็น rice crispy เนื้อค่ะ <laughs> เป็นเนื้อนะคะ เป็น stir fry นะคะ stir fry beef นะคะนะ แอนเอาไว้ทำมาหมักใส่อันน้ำมันมะกอกแล้วก็แช่ตู้เย็นแช่ช่อง freeze ไว้ ตอนนี้ก็แช่ช่องนี้ไว้ก่อน
Get out. Get going.
อันนี้ก็เป็นไก่สับนะคะ แอนสิซื้อมาแช่ช่องแข็งคือกัน ไก่สับนะคะซื้อมาสองแพ็ค แอนสิไปแช่ไว้ช่องแช่แข็งนะคะยามอยากกินก็เอาออกมากิน อันนี้ไก่สับเนื้อล้วนๆเลยนะคะ มาแล้วค่ะหมากเพื่อนับเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ถึกนะคะอยู่นี่ แต่ว่าอยู่หมองอยู่บ้านเฮาอยู่ประเทศไทยกินมะฮุ่งนั่นแหละจ้า กินมะฮุ่งดีที่สุดนะคะ เมือง bok choy ค่ะ bok choy อันแบบ bok choy ของเมืองนี้นะคะเขาเจ้าปลูกอยู่นี่นะคะ ปลูกอยู่อยู่แคนาดา ปลูกอยู่อัน บี ซี เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกอยู่เกาะเนี่ยค่ะ เป็นเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นอ่า เป็น local เป็นผักท้องถิ่นจ้ะ นะคะ ผักแอนนามีหลายอยู่อยู่เพียอยู่ในตู้เย็นเพียมีหลายอยู่ แอนมาจัดก่อนแอนลืมแอนว่าสิแอนสิว่าสิบ่เฮ็ดคลิปกับมีน้องมันขอมาเนาะ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกนะคะ มาเทอร์นับ เอาไว้ก่อนอ่ะ ตู้เย็นล้นแล้วค่ะล้น <laughs> mushroom ค่ะเห็ดนะคะ มีซื้อเห็ดอันเห็ดน้ำตาลมากนะคะ mushroom mushroom หมากแอปเปิล ผลไม้ยังเหลือหลายอยู่ค่ะเลยซื้อมาหลาย โอ้ย มักนาวนะคะซื้อมาสองสี บักนาวเหลืองกับบักนาวเขียว อันหอมหัวแดงนะคะ shallot นะคะ shallot นะคะเนี่ย หอมหัวแดงหัวบักใหญ่เลยนะคะหัวใหญ่ใหญ่ ขิงจะซื้อมาเฮ็ดอาหารญี่ปุ่น <laughs> ซื้อมากินนั่นแหละบอกไปสั้นละหอมค่ะ spring onion หรือว่า green onion นะคะเนี่ย เอา
Bugs, get in. Get in. I get in.
ก็โอ้ย น่ากินมึงแอนลน
<laughs>
กะ raisin ค่ะของน้องโอเว่นเอางุ่นอบแห้งนะคะอันวาซาบิใส่ มักกะโรนี่ของบักลายจ้ะซื้อมาสองแบบ มามีสิเอาซุปนี่ไปแช่แข็ง เอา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  มักสมค่ะมักสม ผลไม้พวกแอนเหลือหลายอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่มหลายค่ะ มักพริกค่ะ มักพริก
Oh.
มักพริกเป็นของเวียดนามบ่ ของเวียดนามนั่นล่ะ Chili garlic sauce เป็นมักพริกผสมมันผสม ผสมกระเทียม
Oh, no, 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 no.
ไม่เห็นบอกประเทศเลย เอาแอนก็ลืมแอนแอนมีกาแฟพร้อม แอนหัวก็เลิกงานนะจ้านี่เป็นวัน Remember Day นะคะเนี่ยเนี่ย เป็นวันนั้น ระลึกทหารผ่านศึก
Yeah.
ของประเทศใดบุแอนกับบ่ฮู้ของเวียดนามนั่นล่ะ แต่ว่าผลิตอยู่แคนาดานะคะเนี่ย
I don't know what
มักพริก ขวดน้อยแอนมันสิเมิดเลยแอนก็เลยซื้อเนี่ยแอนก็เลยซื้อขวดใหญ่มาเพิ่ม น้ำบักนาวค่ะซื้อมาไว้แก้ขัดให้นั่นเทือนบ่มีอันบักนาวสดก็ได้ใส่นะคะ ยังบ่มีหม่องไว้ก็เก็บไว้ข้างนอกก่อน นมน้องโอเว่นจ้ะ <laughs> พ่อบ้านลืมซื้อนมตัวนี้ ลืมซื้อนม ไปช้อปปิ้งคนละหม่องปกติช็อปอยู่คนละข้ามมื้อนี้คนละข้ามเพิ่นปิดเพราะว่าเป็นวันนั้น วัน Remember Day มันปิดเพิ่นปิด อันนี้เป็นอัน Herb and Garlic นะคะ เป็นแบบว่า dip
Gotta catch 'em all.
กับแครกเกอร์ก็ได้แซ่บแซ่บจ้าอันเนี้ย เอาลูกก็ได้ก็ซะเป็นว่นเนาะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นซอสกินกับอันนี้นะคะ อันนี้นี่นะคะกินน้ำกัน
Shrub.
เอาไว้นี้ก่อน เทอริยากิซอสนะคะมีน้องคนบอกว่าพี่แอนไปหาซื้อมาหูจักอยู่จ้าก็ใส่แต่ยี่ห้อนี่ล่ะนะคะก็สิไว้นี่ล่ะ เอาไว้นี่ก่อน อัน อันนี้เป็นน้ำอีหยัง Spring water ค่ะว่าสั้น spring water นะคะ
Get out.
นี่ค่ะน้ำมัน น้ำหมากทับทิมค่ะแอนซื้อมานะคะ น้ำนะคะสกัดจากหมากทับทิมเดี๋ยวเขากินกันนะคะเดี๋ยวเขาค่อยไปดื่มกัน
You have a dog
เป็นน้ำนะคะเป็นน้ำเฮ็ดให้ผิวพรรณสวยนะคะกินน้ำอันนี้
Bugs is trash.
แล้วก็
Bugs.
น้ำยา ซักผ้าจ้ะ
You two away.
แล้วก็ แนวใส่อันเอียงนี่ยามเขาปั่นผ้าแห้งนะแม่จ้ามันสิเป็นมีขี้ฝุ่นขี้หยังเขาก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปน้ำนะคะ เมื่อละจ้าสนี่ละ เดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงให้มันเรียบร้อยก่อนนะจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดปิดตู้เย็นก่อนมันสิ มันสิโผดโท ปิดตู้เย็นก่อนนะคะ เอา วุ่นวายขนาดเลยมานี่ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะกับมื้อนี้ก็วุ่นวายนะคะวุ่นวายวุ่นวายกับเด็กๆวุ่นวายกับการจัดของขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามสำหรับคำทักทายทุกๆคำแล้วก็แอนมีปัญหาหลายๆช่วงนี้เรื่องอ่าตอบคอมเมนต์ไหมจ้าก็คือคอมเมนต์มันบ่เข้ามาหน้าจอของแอนไหมค่ะแอนอยากสิฮู้ว่าสุคนได้รับ การตอบกลับจากแอนบ่จังไดบอกแอนมาแหน่เด้อจ้าแอนก็ เป็นห่วงเป็นห่วงมันก็เรื่องใหญ่สำหรับแอนอยู่เนาะจ้ะก็คือ ตอนนี้ระบบมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวแอนค่อยสิเข้าไปแก้ไขอีกที่ มันมาโชว์หน้าจอมาให้แอนแหมจ้ะแอนก็ พยายามเต็มที่ค่ะ <laughs> จังใดก็บอกบอกเขามาแน่จ้ะว่าได้รับอ่าตอบรับคอมเมนต์จากแอนบ่นะคะ ไปแล้วเจ้าแอนก็ขอให้สุขูสุขคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาเอาเว้นมาบ๊ายบายนะ สิได้ไปเมียนคุณนะ หกขนาดนางบอกกัน <laughs> แต่ยังหัวปวดข้อป่ะจ๊ะ <laughs> ปวดข้อป่ะแอนปวดอยู่ได้นี่ <laughs> เอามาถอเฮือ ปากลาอยู่ใส่
Come here. Sweaty Cup, and please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And keeping bugs out of the kitchen. Bye bye.
อื ม
Bugs, get out of the kitchen.
ปานนั่น daddy ว่าให้ซอยว่าสั่นหอดแต่กับบ่ซอย บักลาบายบายนะไว้นะบาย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  บักหลอกกลมเพลง ก็เจียว
Ow! Bugs, you slapped me in the face.
โอ้ยบักลาแม่พูนะหันหน้าไปหาพี่ๆเขาแม่ลูก หันหน้าไปแม่พูนะ พูนะสวัสดีครับผมน่ารักพูนะบักลานะฮักนะฮักเด้อจ้ะน่ารักน่ารัก บ๊ายบาย <laughs> วุ่นวายขออภัยหลายๆด้วยค่ะเป็นจังซี่ละหกพร้อม